ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดู pcx สองพันสิบแปด นะครับ ท่อแบบนี้ครับ จะมาใส่ล้อตัว สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่จานของเดิม pcx หรือของแต่งพวก pcx ครับ ตัวตรงรุ่นครับ อันนี้เป็นล้อ สิบเจ็ด ก็ซื้อจาน สองพันสิบเจ็ด มาใส่ แล้วก็ข้างหน้าก็ใส่ไปก็บูทจัดล้อให้มันอยู่กึ่งกลางครับ แล้วก็ดูแล้วต้องใส่แหวนหรือทำบูทใหม่ครับ ฝั่งนี้ก็ประมาณ สี่ห้า มิลครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ประมาณ เก้า มิล สิบ มิลครับ ก็ล้อก็จะประมาณนี้ครับ ล้อก็ให้อยู่ตรงกลางครับ เบรกระยะเบรกมันก็จะพอดีครับมาต่อกันที่ล้อหลังครับ ล้อหลัง ตัวนี้ล้อเป็นล้อ สองพันสิบเจ็ด จะเอาไปใส่ pcx สองพันสิบแปด นะครับ ก็ใส่ถ้าเราไม่แปลงอะไร มันก็จะติดตรงนี้นะครับ ติดข้างๆนี่ครับ ตรงนี้มันจะติดที่เห็นขาวๆ มันจะติด ผมก็ได้ทำแหวนขึ้นมา นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แหวนก็หนา สองมิลกว่าๆนะครับ ดูในผมทำไว้อยู่ ยี่สิบห้าหน่อยๆนะครับ วงนอกก็ ผมใช้ก็ สามสิบหก มิลนะครับ ก็เอาไปใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงกลาง ให้มันให้ล้อมันเลื่อนเลื่อนออกมานิดหนึ่งครับ ใส่ล้อเข้าไปก็ประมาณนี้ครับ มาดูระยะห่างฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะห่างออกไปประมาณสองมิลนะครับ ที่เราลองแหวนไว้ ถ้าเราไม่ลองมันก็จะเฉียดเฉียดเฉียวๆครับ แต่ถ้าลองไปก็ให้ดีก็มีแหวนประมาณมิลหนึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มี มีแต่สองมิลกว่า ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ ค่อยเดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จเลยนะครับครับใส่เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ บูทฝั่งนี้ผมใส่บูทเก่าแล้วก็เอาปลอกในลูกปืนหกสองศูนย์หนึ่งตัดขอบนอกออกเหลือแต่ปลอกมันจะได้สิบมิลพอดีก็ใส่ไปข้างในครับ แล้วก็ใส่บูทเก่า แต่ฝั่งนี้ผมทำบูทใหม่ครับ ทำบูทให้มันยาวกว่าเดิมสี่มิลครับ นี่ครับของเก่านี้ ผมทำบูทใหม่ให้มันยาวกว่าเดิมสี่มิล ใส่ไปมันก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเราจะเอาเลื่อนมาให้มันกลางอีกนิดหน่อยก็ได้ครับ แต่ว่า ระยะผ้าเบรก มันจะ เวลามันหมดมากๆผ้าเบรกมันจะหลุดหลุดหลุดได้นะครับ ผมก็ใช้ประมาณนี้ครับ pcx สองพันสิบแปด ใส่ล้อ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ครับล้อหลัง นะครับ ระยะห่างก็ประมาณนี้ครับ หมุนปกติครับ